ถ้าคุณกำลังหากล้องติดรถยนต์ สี่ เค ที่บันทึกข้างหน้าและข้างหลังได้พร้อมกัน ในราคาไม่เกิน สี่พัน บาทแล้วล่ะก็รีวิวกล้องตัวนี้คุณอาจจะสนใจก็ได้นะ เพราะฟังก์ชันที่กล้องตัวนี้ให้มาก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็น จี พี เอส สำหรับระบุความเร็วให้รถยนต์ของเรา และ Wi-Fi ห้าจี ที่สามารถทำให้ตั้งค่าดูภาพและดาวน์โหลดวิดีโอลงมือถือได้อย่างง่ายๆ และเร็วกว่า Wi-Fi สองจุดสี่จี ทั่วไปด้วยครับ สวัสดีครับ เราพบกับเจด Groovygang ครับ วันนี้ผมจะมาตีแผ่ความจริงสำหรับกล้องติดรถยนต์ สี่ เค รุ่น AZDOME M สามร้อย S ให้ทุกคนฟัง มีหลายคนเข้าใจผิดกับกล้องรุ่นนี้เยอะมาก เดี๋ยวมันเป็นยังไง วันนี้ผมมาเล่าให้เขา วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ มีหลายคนมากมายเลยครับ ที่ตอนนี้กำลังหากล้องติดรถยนต์ สี่ เค แต่น้อยคนมากครับที่จะรู้ว่ากล้องติดรถยนต์ สี่ เค ที่อยู่ในตลาดเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ สี่ เค แท้ทุกตัว ซึ่งกล้องตัวนี้ผมบอกก่อนตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เป็น สี่ เค ไม่แท้ เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ กล้องรุ่นนี้แหละครับที่ผมบอกว่าเป็น สี่ เค ไม่แท้ สี่ เค ไม่แท้หมายความว่าที่ตัวกล้องแม้ว่าจะเขียนว่าเป็น สี่ เค ใช่ไหมครับ และในคู่มือก็ยังบอกว่าบันทึกได้พิกเซลแบบเป็น สี่ เค ด้วย ความกว้างและความสูงเนี่ยของพิกเซลวิดีโอก็เป็น สี่ เค จริงๆครับ แต่ทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็น สี่ เค ไม่แท้ล่ะ ต้องบอกว่าก่อนที่เราจะรู้ว่าอะไรแท้หรือไม่แท้เนี่ย เราต้องเข้าใจคำว่าฮาร์ดแวร์ Image Sensor ของกล้องก่อนครับ คือจริงๆ แล้วเนี่ย เวลาที่เราจะถ่ายวิดีโอถ่ายภาพอะไรเนี่ย จะได้ดีหรือไม่ดีเนี่ย มันจะอยู่ที่ Image Sensor ของกล้องครับ ว่า Image Sensor ของกล้องเนี่ย รองรับการบันทึกไฟล์ขนาดกี่พิกเซล ซึ่งโดยทั่วๆไปเนี่ย กล้องที่บันทึกได้ความละเอียด สี่ เค จริงๆอะนะครับ ตัว Image Sensor ของเขาอะต้องบันทึกภาพได้ขนาด แปด ล้านพิกเซล แปด ล้านพิกเซลจะบันทึกได้เป็น สี่ เค แท้ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะบันทึกเนี่ยให้ได้วิดีโอแบบ สอง เค แท้ ก็จะต้องมี Image Sensor เนี่ยที่ความละเอียด สี่ถึงห้า ล้านพิกเซล เราจะได้ความละเอียดแบบ สอง เค แท้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นแบบ Full เอช ดี เนี่ยจะต้องเป็น Image Sensor ที่มีความละเอียดของกล้องได้แบบ สอง ล้านพิกเซล ซึ่งตรงจุดนี้พอเราเข้าใจตรงกันว่าเราต้องดูจากฮาร์ดแวร์กล้องเนี่ย แต่ปกติเวลาที่เราดูรีวิวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของประเทศไทยหรือต่างประเทศเนี่ย เราก็จะเห็นว่าอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ต่างๆ เวลามารีวิวเนี่ยจะพูดถึงแค่ สี่ เค สอง เค แต่ไม่เคยพูดถึงเรื่องฮาร์ดแวร์แบบนี้ พอเรารู้ถึงเรื่องฮาร์ดแวร์แบบนี้ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่ากล้องตัวไหนเนี่ยใช้ฮาร์ดแวร์แบบไหนสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ เนื่องจากเราเนี่ยเป็นบริษัทที่นำเข้ากล้องแบรนด์ AZDOME โดยตรง โดยที่ไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลาง ฉะนั้นเนี่ยก่อนที่ผมสั่งสินค้าเข้ามาครับ ผมจะมีการถามเจ้าของแบรนด์ก่อนนะครับว่าตัวนี้จริงๆอ่ะใช้ Image Sensor อะไร ซี พี ยู อะไร สิ่งที่ผมได้คำตอบคือ Image Sensor ของเขาจะเป็นตัวที่ผมเอามาโชว์อยู่ทางด้านนี้นะครับ แล้วเราจะเห็นว่า Image Sensor ตัวนี้มีความละเอียดของกล้องเนี่ยอยู่ที่ สี่ ล้านพิกเซล ตะกี้ผมเพิ่งพูดไปว่าถ้าเป็น สี่ถึงห้า ล้านพิกเซล จะได้ความละเอียดวิดีโอจริงๆเท่าไหร่ครับ มันจะต้องเป็นความละเอียดวิดีโอที่ สอง เค ถูกไหม แล้วทำไมเขาถึงบอกว่ากล้องตัวนี้ถ่ายได้ สี่ เค ล่ะ ทำไมไฟล์วิดีโอมันถึงเป็น สี่ เค ล่ะ เพราะตรงนี้เนี่ยมันเป็นแท็กติกของพ่อค้าคนจีนครับ แบรนด์น่ะเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยที่เขาต้องทำมาเป็น สี่ เค เนี่ยเพราะว่าในหลายๆประเทศที่เขาจำหน่ายนะครับหรือแม้กระทั่งบางแบรนด์ที่เขารับจ้างผลิตเป็นชื่อของแบรนด์คนอื่นเนี่ยเขาบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้เขียนพิกเซลตัวเลขเยอะๆเพราะว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้แล้วจะได้โดนหลอกง่ายๆจะได้ซื้อสินค้าเพราะคิดว่าได้สเปคดีในราคาที่ถูกผิดปกติแล้ววิธีนี้เนี่ยใช้ได้ผลมากไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยอย่างเดียวนะครับแต่อย่างตลาดอย่าง Amazon ต่างประเทศอย่างยุโรปอย่างนี้ครับโดนใช้วิธีแบบนี้ตกกันหมดเลยครับเราจะเห็นได้ว่ากล้องที่ติดอันดับขายดีของ Amazon เนี่ยนะครับหลายๆตัวที่อยู่ในนั้นเป็น สี่ เค ไม่แท้ครับแล้วเวลาเราดูรีวิวของคนที่เขาซื้อในนั้นอ่ะคนที่เขาเป็นสายที่มีความรู้เขาก็จะเขียนว่านี่ไม่ใช่กล้อง สี่ เค แท้เว้ยแต่มันจะเหมือนกับบ้านเราเวลาซื้อของใน Shopee Lazada เขาก็ไม่ได้สนใจว่ามันคือแท้หรือไม่แท้แค่ได้รับของปุ๊บส่วนใหญ่ให้ห้าดาวแต่ประเด็นคือถ้าเกิดเราเป็นสาย geek เป็นสายเทคนิคนิดนึงแล้วพอมาดูเอ้านี่มันไม่แท้นี่หว่านี่แหละครับคือประเด็นที่ผมพูดว่าเนี่ยมันไม่ใช่กล้อง สี่ เค แท้นะจะได้ไม่เข้าใจผิดกันเอ๊ะถ้ามันเป็น สี่ เค ไม่แท้แล้วภาพมันจะไม่ชัดหรือเปล่าคำตอบคือพอเราดูภาพปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าภาพมันไม่ได้แย่นะคุณลองดูสิจากสถานการณ์ที่ผมหยิบยกขึ้นมาให้ดูนะครับผมจะลองซูมเข้าไปนะครับในแต่ละระยะทางนะครับจะเห็นได้ว่าบางระยะทางเนี่ยก็อ่านออกแต่บางระยะทางถ้าไกลมากๆก็จะอ่านไม่ออกเห็นไหมครับผมก็เลยสรุปได้ว่าถ้าอยู่ในเลนเดียวกันเนี่ยไม่เกินสามเมตรอ่านออกแน่นอนนะครับถ้า ห้าถึงหก เมตรในเวลากลางวันก็อ่านออกแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเลนข้างๆเนี่ยเราอาจจะต้องเริ่มลุ้นกันเยอะหน่อยแล้วครับว่ามันจะอ่านออกหรือเปล่าบางคันก็อ่านออกบางคันก็อ่านไม่ออกนี่ขนาดผมจอดนิ่งๆนะครับแล้วรถข้างๆเนี่ยเคลื่อนที่ไปนะครับ สำหรับเวลากลางคืนเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าคันที่จอดข้างหน้าเราเนี่ยเราก็ยังอ่านออกแต่เมื่อรถคันข้างหน้าเคลื่อนที่ออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะอ่านออกได้น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆในที่สุดเราก็จะอ่านไม่ออกครับนี่แหละคือความสามารถของกล้องนะครับยิ่งเราจ่ายสูงนะครับความสามารถในการที่จะอ่านทะเบียนเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงกล้องหลังด้วยนะครับกล้องหลังในเลทกล้องประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบ Full เอช ดี นั่นหมายความว่าถ้าจอดใกล้ๆเนี่ยเราก็อ่านออกแต่ถ้าเกิดจอดไกลๆเนี่ยเราก็จะอ่านออกได้ยากครับรวมถึงเวลากลางวันก็จะอ่านได้ง่ายกว่าเวลากลางคืนก็เป็นเรื่องปกติครับ อ้าวแล้วทำไมในคู่มือมันถึงเขียนว่าได้พิกเซลเป็นเหมือน สี่ เค ล่ะถ่ายได้จริงๆเป็น สอง เค แต่ทำไมวิดีโอออกมาเป็น สี่ เค นั่นก็คือเกิดการ overscale หรือ oversize เกิดขึ้นพูดง่ายๆเหมือนกับเราเอามือถือรุ่นเก่าๆมาถ่ายรูปแล้วดึงภาพให้มันใหญ่ขึ้นพิกเซลกว้างคูณยาวเท่ากันแล้วเราก็บอกว่าตัวเนี้ยเป็นกล้องที่ความละเอียด สี่ เค ถ่ายได้ห่วยๆ แล้วก็มาดึงภาพให้พิกเซลเท่ากัน แล้วก็เขียนหน้ากล่องไปว่า สี่ เค นู่น สี่ เค นี่นึกออกไหมครับ แต่ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยเราน่าจะต้องเอากล้องที่มันเป็น สี่ เค ไม่แท้ กับกล้องที่มันเป็น สี่ เค แท้เนี่ยมาเทียบกันหน่อยถูกไหมครับ ผมก็เลยเอาตัวกล้องเนี่ยที่มันเป็น สี่ เค แท้ของตัว เจ็ดสิบ ไม เอ แปดหนึ่งศูนย์ ซึ่งผมเพิ่งรีวิวตัวเรือธงของ เจ็ดสิบ ไม ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเสร็จไปเมื่อคลิปก่อนหน้านะครับ ลองมาเทียบกันว่าทำไมราคาที่มันแตกต่างกันถึง สอง เท่าเนี่ยระหว่างตัว AZDOME M300S ราคา สามพัน กว่าบาท กับตัว เอ แปดหนึ่งศูนย์ กล้องหน้าหลังเกือบ เจ็ดพัน น่ะภาพมันจะแตกต่างกันขนาดไหนเชียว นี่แหละครับคือสิ่งที่คุณเห็นว่าภาพมันจะแตกต่างกัน โดยเฉพาะในระยะทางที่มันไกลๆ เวลาที่ระยะทางไกลๆ แล้ว Image Sensor มันบันทึกได้ความละเอียดของกล้องหลายล้านพิกเซลมากกว่า เวลาเราซูมเข้าไปเนี่ยภาพมันจะแตกน้อยลง แต่เวลาที่เราเข้ามาในระยะที่เราพออ่านออกอะภาพมันจะดูไม่ค่อยแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะดูวิดีโอรีวิวต่างๆใน YouTube หรือต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราอาจจะต้องดูนะครับว่าเฮ้ยภาพเนี่ยในระยะไกลๆเราอ่านออกไหมในระยะใกล้ๆอ่ะกล้องแค่ Full เอช ดี ราคาพันกว่าบาทก็อ่านออก แต่ตอนนี้เรากำลังจะซื้ออะไร ในงบประมาณกล้องหน้าหลังอ่ะที่บันทึกพร้อมกันอ่ะราคา สามพัน กว่าบาทไม่ถึง สี่พันอ่ะถ้าไม่ได้คิดว่าจะไปมอง แปด เมตร สิบ เมตรข้างหน้า ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ถ้าเกิดเราใช้ทั่วไปจบที่ตัวนี้ก็ได้ โดยเฉพาะคนที่อยากจะได้แบบกล้องที่มันตัวเล็กๆอ่ะกล้องหน้าก็ไม่มีหน้าจอกล้องหลังก็ตัวเล็กนิดเดียว คุณอาจจะเหมาะกับกล้องแบบนี้นะครับ อีกที่สำคัญก็คือตัวกล้องพวกนี้มันไม่มีแบตเตอรี่ในตัวครับ มันใช้ capacitor เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทนความร้อนสูงมาก หลายคนที่เคยใช้กล้องแบรนด์ AZDOME ตัวอื่นอย่างเช่นกล้อง AZDOME บี เอ็น ศูนย์ สาม อย่างเงี้ยครับ ใช้ไป สอง ปี สาม ปียังไม่เสียก็มีหลายท่านเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อาจจะเป็นอีก generation หนึ่งหน้าตาคล้ายๆกัน บันทึกได้เหมือนกันใช้แอปตัวเดียวกัน ก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกัน ที่สำคัญอย่าลืมนะครับว่าในกล่องเดียวน่ะเขาให้อุปกรณ์มาครบถ้วนเลย โดยที่คุณไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแม้แต่อย่างเดียวแม้กระทั่ง memory เขาก็ให้คุณมาฟรีแล้ว ฉะนั้นสามารถที่จะจ่ายแค่ สามพัน กว่าบาทก็ได้กล้องที่บันทึกข้างหน้า แล้วก็ข้างหลังพร้อมกัน โดยที่มีความเสถียรค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ และสำหรับใครที่ตอนนี้ก็ยังหวั่นไหวกับเรื่องงบประมาณอยู่นะครับว่าจริงๆก็ตั้งงบไว้ประมาณแค่ประมาณ สี่พัน นี่แหละ จะบอกว่ากล้องตัวนี้อุปกรณ์ที่มันให้มา มันให้มาครบถ้วนทุกอย่างเลย โดยที่กล่องกล่องเดียวอ่ะคุณแทบไม่ต้องซื้ออะไรอีกแล้ว เขาให้อะไรมาบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า พอเราแกะตัวกล่องของมันออกมานะครับ เราจะพบว่ามันมีให้แป้นตัวนี้สำรองมาอีกหนึ่งอันที่ตัวกล้องมีมาให้อยู่แล้วหนึ่งอันนะครับเพื่อเราจะไปติดกับรถหลายคันว่าง่ายๆนะครับ แล้วก็มีคู่มือภาษาอังกฤษที่เราไม่ค่อยได้อ่านกัน สายชาร์จช่องบุหรี่นะครับที่ตรงปลายของมันจะมีช่อง ยู เอส บี เผื่อชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ แล้วเวลาเสียบชาร์จเนี่ยถ้าไฟเข้าจะเป็นสีแดงนะครับ กล้องหลังความชัด Full เอช ดี หมุนรอบตัวได้ ความยาวสายให้มา หก เมตรเลย สายจะเป็นรูปแบบ สี่ pin นะครับ แล้วก็คลิปเก็บสายไฟให้มา ห้า ตัว แล้วก็ไม้เก็บสายไฟ เราใช้แทนเวลาที่เราเก็บสายไฟแทนมือครับ แผ่นไฟฟ้าสถิตเอามาใช้คล้ายๆแบบนี้ครับ เวลาที่ติดกล้องจะถอดออกมาง่ายแบบนี้เลย ใครติดไม่เป็นมาดูกันครับ นี่คือวิธีการติดฟิล์มที่เขาให้มานะครับ ฟิล์มเนี่ยที่เขาให้มามันจะมีอยู่ สอง แผ่น แต่มันไม่จำเป็นว่ามีกล้อง สอง ตัวจะต้องใช้ฟิล์มตัวนี้ สอง แผ่นนะ เอาเป็นว่าใน หนึ่ง แผ่นเนี่ยมันสามารถตัดได้ ฟิล์มแผ่นหนึ่งมันใหญ่มาก ลองเทียบกับขนาดกล้องหลังคุณลองดู คุณใช้พื้นที่นิดเดียวเอง คุณไม่จำเป็นที่จะต้องติดทั้งแผ่นนี่เพื่อติดอีกกล้องแบบนี้ตรงกลาง มันไม่ใช่นะ อ่ะลองตัดให้เขาดูหน่อยครับ ตัดเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะได้อีแผ่นใสเนี่ย มาติดแบบนี้คุณลอกออกมาด้านด้านใดด้านหนึ่งมันจะมีด้านหนึ่งอ่ะที่มันแปะได้ลอกออกมาเสร็จปุ๊บด้านแข็งคือด้านแปะไหม
ใช่ด้านแข็งคือใช้แปะอีบางๆนี่ไม่มีอะไร
อ่ะไอ้บางๆไม่มีอะไรไอ้ด้านแข็งเนี่ยเอาไว้แปะ เราก็เล็งก่อนคือโดยทั่วๆไปนะครับอย่าแปะไอ้แผ่นใสๆเนี่ยคาบเกี่ยวกับไอ้ตัวเนี้ยตัวเส้นไล่ฝ้าคือถ้าเกิดเราต้องการความเนี้ยบหน่อยเราอาจจะต้องไล่ฝุ่นไล่อะไรเหมือนเวลาติดโทรศัพท์มือถือแต่ในที่นี้คือผมอาจจะไม่ได้ติดได้เนี้ยบขนาดนั้นนะผมไม่ได้ให้พี่ช่างแปะผมแค่แปะเร็วๆให้ทุกคนดูด้านหน้าเราก็ใช้วิธีแบบเดิมแต่ว่าฐานมันจะใหญ่กว่าเดิมหน่อยแล้วก็จะเอาไอ้แผ่นที่เหลือเนี่ยเรามาตัดอีกจะสังเกตได้ว่าเราตัดติดทั้งข้างหน้าและข้างหลังไปแล้วก็ยังเหลือเอาไว้ใช้อยู่ดีไม่จำเป็นต้องใช้ติดทั้งหมดนะมันเกะกะแล้วมันก็ใหญ่ด้วยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยแผ่นใหญ่กำลังดีนะครับอ่ะติดเลยอันนี้เราจะติดด้านหน้ากันบ้าง ลอกแผ่นนี้ออกมาก่อนแล้วอันไหนที่มันเป็นบางกว่าเนี่ยก็ทิ้งไอ้บางนั้นไว้นะครับอันไหนที่มันเป็นส่วนที่ชิ้นที่หนาเราเอาชิ้นที่หนาเนี่ยแปะเข้าไปนะครับแล้วก็เล็งตำแหน่งที่เราต้องการ เรียบร้อย เออเริ่มการทำงานครั้งแรกนะครับจากการเสียบปลั๊กนะครับให้ไฟมันติด เมื่อกล้องมีไฟเข้านะครับมันก็จะทำงานนะครับแต่ด้วยความที่เขาแถม memory มาให้เราอยู่แล้วนะครับเขาก็จะ format memory ให้เราด้วย เนี่ยเขาจะพูดว่า ไฟว์ จี Wi-Fi นะครับแปลว่ามันมี Wi-Fi ที่จะกระจายออกมาเป็นสัญญาณแบบ ห้าจี ให้เราด้วยนะครับเนี่ยไฟสีแดงกระพริบแบบนี้นะครับแปลว่ากล้องเนี่ยทำงานบันทึกให้เราอยู่นะครับณปัจจุบันหลังจากที่กล้องเริ่มทำงานนะครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะเชื่อมต่อกับตัวกล้องเนี่ยให้เรามองหาตัว Wi-Fi ของเขาก่อนครับ Wi-Fi ของเขาจะชื่อ เอ็ม ห้าร้อย เอส ห้า จี นะครับอ้าวนี่กดเข้าไปครับ ตรงนี้ให้ใส่ password หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับเมื่อเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้นะครับให้เรากดเข้าแอปพลิเคชันนะครับจะชื่อว่า AZDOME ครับ เรากดเข้าไปครับถ้าเกิดเราอยากจะดูภาพสดๆนะครับตอนนี้ เราก็กดเช็ค Real Time Video ครับ ตอนนี้ภาพนะครับที่เขาแสดงออกมาเนี่ย default ของเขาจะเป็นตัว สี่ เค นะครับแบบ ยี่สิบห้า frame rate นะครับซึ่งก็จะเป็นมุมมองอย่างตรงนี้ที่คุณเห็นนะครับเห็นรถตู้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นมุมมองที่เห็นแบบนั้นเช่นเดียวกันถ้าเราต้องการที่จะดูภาพจากกล้องหลังนะครับให้กดตรงปุ่มที่เขียนว่า เอฟ อาร์ นะครับ Switch Camera กดหนึ่งทีนะครับเขาจะเขียนว่าจะดูเป็น Rear Camera ใช่ไหมเรากด Rear Camera ครับ ก็จะเห็นเป็นภาพกล้องหลังลักษณะนี้หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการที่จะดูภาพซ้อนกันนะครับเช่นกล้องหน้าใหญ่กล้องหลังเล็กนะครับเรากดปุ่มนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมครับจะมีภาพกล้องหลังเล็กๆแล้วก็กล้องหน้าใหญ่ๆนะครับมาซ้อนกันอยู่ตรงนี้แล้วเวลาที่ตัวกล้องติดออกมานะครับรูปทรงของมันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เห็นไหมครับนี่จะเป็นตัวกล้องนะครับตัว เอ็ม สามร้อย เอส ถ้าเทียบกับกล้องตัวอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้จะสังเกตได้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยกล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยดีไซน์จะเป็นคล้ายๆแบบนี้กันหมดแล้วนะครับคือเน้นเล็กๆนะครับไม่ได้มีหน้าจออะไรอันนี้นะครับถ้าเกิดใครต้องการที่จะตั้งค่านะครับเราสามารถที่จะกดหยุดการบันทึกนะครับแล้วก็ เราก็ตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกตั้งในจุดสำคัญสำคัญก็อย่างเช่นตัว Video Resolution นะครับ เบื้องต้นเขาจะบันทึกให้เป็น สี่ เค ด้านหน้าแล้วก็ Full เอช ดี ด้านหลังอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องตั้งอะไรเพิ่มนะครับ แต่ที่อยากจะแนะนำก็คือตรง Loop Record ลองตั้งเป็น หนึ่ง นาทีครับ เวลาจะดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอจะได้ไวนะครับ ดับเบิลยู ดี อาร์ ทำให้ภาพสว่างขึ้นตั้งเปิดได้เลย จะบันทึกเสียงหรือเปล่าตั้ง Audio Recording อันนี้แบบนี้คือถือว่าเปิดนะครับ ผมแนะนำว่าให้เราตั้งตรงนี้ครับ Date Time อาจจะตั้งเป็นวันเดือนปีนะครับในการแสดงผลตัว Volume นะครับก็คือเสียงที่กล้องพูดออกมาใครไม่อยากได้ยินตรงนี้สามารถเลือกเป็นปิดไปได้เลยนะครับ Boot Ringtone นะครับคือเสียงตอนที่เปิดตัวกล้องอยากให้กล้องมันร้องแจ้งเตือนไหมนะครับ Voice Control คือจะเป็นเรื่องของการสั่งงานด้วยเสียงเช่นถ่ายรูป ในที่นี้เนี่ยผมแนะนำให้ปิดนะครับ เพราะบางครั้งบทสนทนาในรถยนต์ของเรา หรือว่าวิทยุเนี่ยหรือเสียงเพลงเนี่ยจะทำให้กล้องเนี่ยสั่งงานเปิดปิด Wi-Fi อะไรแบบนี้โดยอัตโนมัตินะครับ ผมแนะนำปิดดีกว่านะครับ Frequency นะครับตรงนี้ประเทศไทยเราตั้งเป็น ห้าสิบ เฮิรตซ์ถ้าเกิดใครที่อยากจะหมุนตัวกล้องเนี่ยเข้ามาในห้องโดยสารนะครับแล้วก็จะถ่ายตัวเองด้วย ก็สามารถที่จะเปิดตรงนี้ได้นะครับ ระบุวันที่เวลาหรือเปล่าใต้วิดีโอ ระบุความเร็วหรือเปล่านะครับใต้วิดีโอใส่พิกัด จี พี เอส ไหมอยากจะใส่โลโก้ AZDOME หรือเปล่าสามารถเลือกได้เลยนะครับ ตรง Time Zone ตรงนี้นะครับประเทศไทยจะเป็นบวกเจ็ดนะครับเราก็ตั้งเป็นบวกเจ็ดไม่งั้นเวลาจะไม่ตรงนะครับแล้วก็กด Synchronize Time หนึ่ง ครั้งนะครับเขาจะเอาเวลาจากใน Android หรือ iPhone ของเราเนี่ยไป sync ให้นะครับแล้วก็อาจจะเลือก Format เอส ดี card ในครั้งแรกนะครับก็ว่ากันไป พวก Password เนี่ยมันก็คือ default คือ หนึ่งถึงแปด แต่แนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยนดีกว่านะครับเพราะว่าสังเกตหลายคนแล้วเวลาที่ลูกค้าเปลี่ยนก็มักจะจำกันไม่ได้นะครับ อันนี้มุมตรงกล้องนะครับ มีคนถามว่ามุมแบบนี้เนี่ยโอเคไหม อยู่ที่ว่าเราต้องการที่จะเห็นตรงกระโปรงหน้ารถเนี่ยเยอะหรือน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราปรับมุมกล้องขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เราสามารถที่จะปรับมุมกล้องนะครับ แล้วก็ดูจากในหน้าจอได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมกล้องหน้า แล้วก็เราลองสลับไปดูมุมกล้องหลังดูบ้างนะครับ สลับไปดูกล้องหลังนะครับ เลือกเป็น rear camera นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราอาจจะปรับมุมกล้องด้านหลังขึ้นนิดนึงนะครับ จะทำให้ได้มุมที่มันเหมาะสมพอดี ระหว่างนี้เราก็ใช้แฟนไปปรับมุมนะครับ แล้วมุมที่ได้มาก็สูงเกินไปครับ มุมที่ดีนะครับ มันก็จะเห็นเป็นก้านปัดน้ำฝนของเราแบบนี้ครับ แบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้ว ข่าวดีสำหรับคนที่คิดว่าจะประหยัดงบมากๆนะครับ มีวิธีที่จะซื้อกล้องรุ่นนี้ในราคาต่ำกว่า สามพัน บาทด้วยนะครับ ซึ่งผมลงลิงก์ไว้ด้านล่างวิดีโอแล้วนะครับ ลิงก์ตัวนี้มันจะเป็นร้านของ AZDOME นะครับที่จำหน่ายโดยต่างประเทศก็คือโรงงานขายเองเลยนะครับ แล้วก็เขาอาจจะมีให้ส่วนลดพิเศษอะไรด้วย แต่ว่าจะเป็นการส่งจากประเทศจีน และไม่มีการรับประกันในไทยนะครับ เขาก็เลยขายได้ในราคาถูกมาก และถ้าเกิดใครที่คิดว่าอยากจะได้การรับประกันในไทย แล้วก็อยากจะสนับสนุนอุดหนุนเนี่ยทางบริษัทผมนะครับเราก็มีจำหน่ายเหมือนกัน แต่บอกก่อนนะครับว่าราคาเนี่ยจะสูงกว่าที่สั่งจากต่างประเทศหรือต้นฉบับเลย เพราะเรามีการเสียภาษีนำเข้านะครับ แล้วก็เรามีการรับประกันให้คุณหนึ่งปีแบบเสียเปลี่ยนใหม่ครับ แล้วทำไมเราถึงจะต้องซื้อจากบริษัทผมใช่ไหม ผมเล่าเรื่องราวแบบนี้ให้ฟัง ผม สั่งสินค้าแบบนี้แล้วพบว่าสินค้ามีปัญหา ผมก็เลยส่งสินค้าเนี่ยกลับไปประเทศจีน แล้วเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับ จริงๆการส่งของไปจีนเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับทุกคน เพราะว่าจริงๆอ่ะเราสามารถที่จะส่งพัสดุแบบนี้ครับ ทางไปรษณีย์ได้ ซึ่งถ้าเกิดเราจะส่งไอ้พัสดุกล่องใหญ่ๆแบบนี้ทางไปรษณีย์มันก็จะมีทั้งแบบว่าส่งแบบธรรมดาที่จะ track ไม่ได้กับส่งแบบ อี เอ็ม เอส ซึ่งปกติเราน่าจะเลือกส่งแบบ อี เอ็ม เอส กัน เพราะว่าสินค้าราคามันสูงถูกไหมเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ผมส่งไปจีน พัสดุตัวนี้นะครับผมส่งไปราคา หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทนะครับทาง อี เอ็ม เอส นะแล้วก็โดน return กลับมาตัวเนี้ยโดนไปดองอยู่ที่จีนหลายเดือนด้วย เราบอกเลขพัสดุนะครับให้ตามแล้วตามอีกเนี่ยผลปรากฏว่าบริษัทอ่ะมันก็ไม่ไปเอาครับมันให้เหตุผลว่าของปกติเวลาที่เราส่งไปต่างประเทศเนี่ยมันจะต้อง declare ครับว่าของในเนี้ยมันราคาเท่าไหร่ ซึ่งศุลกากรเขาบอกว่าคุณต้องเสียภาษีขาเข้าที่เข้าจีน และประเด็นง่ายๆที่เกิดขึ้นก็คือโรงงานหรือไอ้บริษัทเนี้ยมันไม่ยอมเสียภาษีครับ มันก็เลยไม่ไปรับ พอมันไม่ไปรับเสร็จของก็โดนดองอยู่หลายเดือน แล้วสุดท้ายก็ตีคืนมายังเมืองไทย ยังดีนะครับที่ยังอุตส่าห์ตีคืนมาด้วย สภาพก็เป็นแบบนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าของข้างในมันหายหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในอ่ะที่ผมส่งไปมันมีอะไรบ้าง ไม่รู้สภาพจะเหลืออะไรบ้างนะฮะ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยแกะออกมามันก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ มันเสีย มันไม่ซ่อม แล้วก็โรงงานมันก็ไม่ทำอะไรให้ มันกลับมาโดยที่ไม่มีการซ่อมเกิดขึ้น เนี่ยพวกเนี้ยเป็นกล้องหน้าที่เสียทุกตัวเลยนะฮะ ผมได้บอกว่าถ้าเกิดใครจะซื้อของจากจีนนะฮะ แล้วก็จะส่งกลับไปจีนเนี่ย เราก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะครับ เพราะว่าของพวกเนี้ยมันซื้อได้ต่อให้มันจะมีประกันให้มาหนึ่งปีสิบแปดเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆขาที่คุณส่งไปอ่ะ คุณต้องออกค่าส่งเอง ขาที่คุณส่งกลับคุณต้องออกค่าส่งเอง แล้วที่สำคัญก็คือมันไม่มีอะไรรับประกันด้วยว่าเวลาที่คุณส่งไปอ่ะมันจะโดนคนจีนแบบตีคืนไม่รับแบบนี้ เพราะนั้นประกันมีเหมือนไม่มีเหมือนไม่มีประโยชน์เลย อันนี้ผมบอกครับเป็นข้อมูลนะ บางทีคุณอาจจะโชคดีกว่าผมก็ได้ แต่ทั้งหมดเนี่ยคือ ผมทำอะไรไม่ได้แล้วฮะ ทั้งหมดเนี่ยคือเตรียมทิ้งเตรียมทำลายเลย และกองนี้นะฮะเป็นค่าความเสี่ยงที่เวลาที่เราซื้อของจากจีน แล้วเราคิดว่ามันน่าจะเคลมได้ แต่สุดท้ายมันอาจจะไม่ได้โชคดีทุกคนนะฮะ มันอาจจะไม่ได้โชคร้ายก็ได้ แบบซื้อมาแล้วก็ใช้ได้ แต่ประเด็นคืออย่างกล้องรุ่นตัว เอ็ม สามร้อย เอส เนี่ย เคยมีลูกค้าซื้อจาก Lazada มาร้านที่ผมลงไว้นี่แหละ แล้วเขาก็บอกว่าใช้ได้แค่ สอง เดือนก็เสีย พอเสียเสร็จปุ๊บแล้วเป็นไงฮะ จะส่งไปซ่อมก็อาจจะไม่คุ้ม จะให้คนอื่นซ่อมก็ไม่มีคนซ่อม เพราะฉะนั้นก็ลองบริหารความเสี่ยงดู ถ้าอยากได้ราคาที่ถูกที่สุดลองซื้อจากโรงงานของมันดูก็ได้ ผมลงลิงก์ไว้ เผื่อคุณเปลี่ยนใจแบบ เฮ้ยทำไมร้านนี้ขายแพง แต่ว่าไม่ได้นะ เราเป็นบริษัทนำเข้า ต้องเสียภาษี คนจีนขายอ่ะไม่เสียภาษีนำเข้า เราเข้ามาเสียภาษีนำเข้า เราต้องแบกรับการรับประกันที่เสียปุ๊บเปลี่ยนใหม่ให้คุณ แต่ก็นั่นแหละ เรารู้ว่าพวกคุณชอบของถูก แต่อยากได้แบบไหนก็บริหารความเสี่ยงแล้วกัน เพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้เท่ากันแล้วนะครับว่าสามารถจะซื้อได้ในราคาที่ต่ำกว่า สามพัน หรือเกือบเกือบ สามพัน กับสามารถซื้อได้ในราคาที่ สามพัน กลางๆ กับทางบริษัทของผมที่มีการรับประกันให้เนี่ย ทุกคนก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับว่าอยากจะซื้อจากร้านค้าแบบไหนสำหรับวันนี้นะครับก็ผมคิดว่าคุณน่าจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับสำหรับรุ่น AZDOME M300S นะครับก็ใครอยากได้ราคาที่ถูกที่สุดไปสั่งจากต่างประเทศเลยนะครับก็ยอมรับความเสี่ยงกันละกันนะว่าประกันเนี่ยมันจะโอเคหรือเปล่านะหรือถ้าเกิดใครไม่อยากจะเสี่ยงแต่ว่าอยากจะให้ผมแบกรับความเสี่ยงนั้นให้ก็สามารถที่จะสั่งซื้อตามลิงก์ด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่สนใจต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับลองดูข้างล่างผมมีลงลิงก์ร้านค้าไว้ให้ด้วยนะครับพร้อมเบอร์โทรแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปละสวัสดีครับ ที่สำคัญบอกก่อนนะถ้าซื้อจากร้านคนจีนมาแล้วมันเสียมีปัญหาผมช่วยอะไรคุณไม่ได้นะเพราะว่าสินค้าที่เราสั่งมาปกติมันจะมี serial number อยู่ข้างกล่องและผลิตภัณฑ์ฉะนั้นซื้อจากร้านไหนก็กลับไปร้านนั้นนะฮะอย่าขอความช่วยเหลือกันนะฮะทางใครทางมันเราแฟร์ๆกันแบบนี้เนาะ